สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่บ้านทาวน์เฮาส์สุริยาเพชร1นะคะ เป็นบ้านอิฐแดงเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น บ้านแข็งแรงมั่นคงมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านด้านในกันเลย
บรรยากาศหมู่บ้านนะคะ โครงการนี้จะมีบ้านทาวน์เฮาส์แล้วก็บ้านแฝดนะคะ ที่เราจะพาไปดูก็จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์2ชั้น หน้าบ้านมีต่อเติมหลังคาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในบ้านกันเลย ชั้น1นะคะ เป็นห้องโถงรับแขกกว้างขวางมาก มีห้องเล็ก1ห้องใต้บันไดนะคะ สามารถไว้เก็บของได้ บริเวณโถงนะคะ สามารถจัดเป็นมุมรับแขก มุมทานข้าวได้เลย ชั้น1มีห้องน้ำ1ห้องนะคะ กว้างขวาง หลังบ้านนะคะจะเป็นครัว built-in เรียบร้อย ตกแต่งห้องครัวไว้เรียบร้อยสวยงาม เดี๋ยวเราขึ้นไปดูต่อชั้น2กันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นห้องนอนใหญ่ มีระเบียงสามารถออกไปดูด้านนอกได้ ห้องนอนใหญ่มีประตูทะลุออกไปห้องน้ำได้เลย ห้องน้ำชั้นบนมี1ห้องนะคะ ห้องน้ำใหญ่กว้างขวาง ประตูเข้าห้องน้ำสามารถเข้าได้2ทาง ห้องนอน2ค่ะ ห้อง3จ้า สามารถจัดเป็นห้องทำงานหรือจะจัดเป็นห้องนอนเล็กได้เลย หลังนี้นะคะใช้อิฐแดงคงทนแน่นหนามาก ราคาขายนะคะอยู่ที่ 2.5 ล้านบาทเท่านั้นเอง